อุลุกา อุรุกา อุรุกา อุชูจะ สุหุชูจะ สุวโจ จัสสะ มุทุ อนติมา พระคาถาพญานกถึดทือ พญานกถึดทือถือเป็นพญานกที่มีอานุภาพและคุณสมบัติมีความศักดิ์สิทธิ์ในตัวของตัวเอง คนโบราณถือว่านกถึดทือนั้นเป็นนกศักดิ์สิทธิ์อีกชนิดหนึ่ง เป็นนกราตรีหรือเป็นนกน้ำ อาศัยหากินในยามค่ำคืน อาศัยจับกุ้งหอยปูปลาและโดยเฉพาะปู นกถึดทือจะชอบที่สุด การหาเหยื่อของนกถึดทือนั้นมักจะไปยืนอยู่ที่ปากรูปู แล้วภาวนาคาถาในใจพร้อมทั้งมีการส่งเสียงร้องครางไปเรื่อยๆ ปูที่อยู่ในรูนั้นเมื่อได้ยินเสียงของนกถึดทืออันภาวนาพระคาถาเรียกนั้นไม่สามารถจะอดรนทนหลบอยู่ในรูได้ จึงจะคลานออกมาที่ปากรูและสุดท้ายก็เป็นอาหารของพญานกถึดทือ คนโบราณเห็นอากัปกิริยาของพญานกถึดทือนี้ จึงเอานกถึดทือนี้มาทำเป็นเครื่องรางนะมาทำเป็นเครื่องรางเชื่อกันว่าเครื่องรางของพญานกถึดทือนี้ดลบันดาลให้ทำมาหากินคล่องไม่อดไม่อยาก และโดยเฉพาะท่านใดที่มีอาชีพกลางคืน อาชีพบริการหรือขายบริการ และแม้กระทั่งธุรกิจอะไรก็ตามในยามค่ำคืนนั้น ถ้าหากว่าพกพญานกถึดทือนี้ติดตัวไว้นั้นจะสำเร็จสมปรารถนา มีลูกค้าไม่ขาดทำมาหากินคล่อง ไม่ว่าจะประกอบอาชีพใดๆก็ดี พญานกถึดทือนี้จะส่งเสริมให้ได้รับความสำเร็จ อุชูจะสุหุชูจะสุวโจจัสสะมุทุอนติมา ภาวนากำกับไว้เสมอสำเร็จทุกประการ
ท่านอาจารย์คมลงน้ำหน้าทองทุกวันไหนครับอาจารย์
จันทร์พุธพฤหัสศุกร์ ลงณฉัพพรรณรังสีหรือว่าณหน้าทอง
ครับ
ลงสาริกาลิ้นทอง ลงฝ่ามือทองโภคทรัพย์ ที่สำนักจะลงสามอย่างนะ แล้วแต่ใครจะลงอะไร หรือจะลงครบสูตรทั้งสามอย่างก็แล้วแต่
ลูกศิษย์ของอาจารย์เมื่อกี้ที่มาเนี่ยฮะอาจารย์เป็นคนหน้าตาดีนะ ผมถามนิดนึง
เขาก็หน้าตาดี
ครับ คนหน้าตาสวยแล้วทำไมจึงต้องมาลงหน้าทองครับท่านอาจารย์
ก็ ถือว่าเป็นความเชื่อของแต่ละบุคคลก็แล้วกันนะ เป็นความเชื่อของแต่ละบุคคล แล้วก็ อาจจะลงเพื่อสร้างความมั่นใจก็ได้นะ ไอ้เรื่องความศักดิ์สิทธิ์เรื่องอะไรนะ เขาก็อาจจะมีความเชื่ออยู่บ้าง แต่จะเต็ม 100% หรือไม่ก็อีกเรื่องนึง
ครับ
แต่ที่แน่ๆก็คือลงแล้วเกิดมีความมั่นใจเพิ่มขึ้น ทางสำนักอาสมบารมีพ่อแก่สุพรรณบุรีของเรา มีโครงการนะสร้างพระพุทธรูปพระประธานอุโบสถ ถวายให้กับวัดเทพทรงธรรม ตำบลทรงธรรมอำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชรนะ ซึ่งก็กะงบประมาณน่าจะอยู่ที่ประมาณนะ 600,000 บาท
ครับ
นะอาจจะขึ้นลงบ้างนะ แล้วตอนนี้นะก็ใช้เงินส่วนตัว ทำการซื้อทองเหลืองแท่งหรือว่าทองแท่ง
อ๋อ
เอาไว้จำนวนหนึ่งก็ถือว่าพอแล้ว นะทีนี้พอใกล้เวลาหรือว่าวันที่จะทำการเททองเราก็จะให้ช่างได้มาทำการปั้นหุ่นองค์พระพุทธรูป คือปั้นด้วยขี้ผึ้ง ก็ช่างเขาก็เรียกอีก 50,000
โอ้โห
นะ <coughs> เดี๋ยวทีนี้พอถึงวันเททองจริงเราก็จะไปเทที่วัด ไปทำพิธีเททองกันที่วัดนะ ก็ <coughs> ในช่วงนี้นะก็ได้มีการ โพสต์ออกไปก็ได้มีสานุศิษย์และท่านที่มีความศรัทธาในการร่วมสร้างพระก็ได้มีการบริจาคเข้ามาเป็นบางส่วนนะ ก็รวมๆแล้วก็น่าจะหลายพันบาทอยู่นะหลายพันบาทอยู่ แต่ส่วนมากจะเน้นทุนส่วนตัว
ครับ
เพราะว่าเศรษฐกิจแบบนี้เราก็ไม่กล้าบอกบุญนะ ตอนนี้ย่ำแย่ที่สุดนะย่ำแย่ที่สุด สถานการณ์กำลังตึงเครียดนะเราจะมัวแต่ไปบอกบุญบอกบุญให้ทำบุญทำบุญมันก็คงกระไรอยู่ จะเน้นเราก็เลยเน้นเอาเงินส่วนตัวก็แล้วกัน พอรวบรวมได้ก็ไปซื้อทองแท่งไว้200โล150โล200โลซื้อไว้เรื่อยตอนนี้ก็ได้ประมาณ550แล้ว นะ ประมาณ550โลแล้วจริงๆทองนะพอแล้วล่ะพอแล้ว ทีนี้ก็แค่รอเวลาแล้วอีกอย่างเราก็ต้องการยืดระยะเวลายาวเพื่อให้ทางวัดเขาได้มีเวลาไปบอกบุญไปประชาสัมพันธ์ในหมู่บ้านและ หมู่บ้านใกล้เคียง จะได้ให้เขาร่วมบริจาคเพราะเงินส่วนโน้น เราไม่ได้เอามายุ่งกับเรื่องของการหล่อพระไม่เอามาใช้จ่าย นะ อันนั้นเราจะได้สร้างอุโบสถให้เสร็จเพราะว่ามันยังค้างอยู่อีกประมาณสัก 20% ประมาณ 20% ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว มันจะได้เสร็จไปพร้อมกันพอได้องค์พระประธานก็พอดีโบสถ์ทางโน้นก็เสร็จไปมันจะได้จบนะ เพราะว่าตามรูปนี้แหละนะที่เรา เริ่มสร้างไว้น่าจะตั้งแต่ปีพ.ศ. 2560 นะ ถ้าจำไม่ผิดนะ60 61แล้วอันนี้ก็คือแท่นพระในภายในอุโบสถแท่นพระก็เสร็จแล้ว อันนี้คืออุโบสถนะ ส่วนที่ยังไม่เสร็จก็นี่ไงชั้นล่างเนี่ยยังไม่ได้ฉาบปูน นะ แล้วก็ฝ้าเพดาน แล้วก็พื้นยังไม่ได้ปูกระเบื้อง นะยังไม่ได้ปูกระเบื้อง ซึ่งก็ยัง ขาดงบประมาณไม่เกิน2 ล้านไม่เกิน2 ล้านอุโบสถหลังนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว นะ พออุโบสถเสร็จมีพระประธานเรียบร้อยแล้วทีนี้ก็เท่ากับว่าอุโบสถนี้ก็เสร็จสมบูรณ์ เสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยแล้ว ก็กล่าวว่าโน่นแหละรออากาศเย็นๆถึงจะไปประกอบพิธีเททองนะปลายปีละ อาจจะช่วงลอยกระทงหรือว่าปีใหม่ ปี69อากาศจะเย็นหน่อยแล้วอีกอย่างก็ ช่วงเทศกาลสำคัญเนี่ย ก็ <coughs> บรรดาชาวบ้าน <coughs> ที่ไป ทำมาหากินที่อื่นเขาจะได้กลับภูมิลำเนา
อืม
จะได้มาร่วมบุญร่วมกุศลกัน อันนั้นก็เลย <coughs> รอก็อีกไม่กี่เดือนนะเพราะว่าวันเวลาเดี๋ยวนี้มันเร็วจะตายไป
ครับ
ลืมไปแป๊บเดียว
ใช่ใช่ฮะใช่
นี่จะครึ่งปีอีกแล้วเห็นไหมเนี่ย
ฮะ
เพิ่งขึ้นปีใหม่เมื่อไม่นานเนี่ย จะครึ่งปีอีกแล้วเห็นไหม
ผมเราเหมือนจำได้ว่า เพิ่งไหว้ครูท่านอาจารย์คมเมื่อเร็วๆนี่เอง
ใช่
ปัจจุบันนี้เดี๋ยววันที่3 พฤษภาคมถึงแล้วไหว้ครู
ใช่
นะฮะ
ก็อีกแค่เดือนกว่า
ใช่แป๊บเดียวอาจารย์
ถึงงานไหว้ครูอีกแล้วเห็นไหม
ฮะ
แป๊บเดียวแป๊บเดียวแป๊บเดียวเวลามันไวมากนะ
ครับ
ตอนนี้ก็ให้ทางคณะกรรมการทางวัดโน้นช่วยหาฟืนเก็บสะสมไว้เพราะฟืนตอนสุมหุ่นเนี่ยตอนเผาหุ่นขี้ผึ้งเนี่ยใช้เยอะมาก
อืม
นะ พระประธาน60 นิ้วเนี่ยฟืนต้องประมาณ1 คันรถ6 ล้อ
โอ้โหใหญ่มาก
1 คันรถ6 ล้อเต็มๆนะไม่ใช่น้อยๆนะเพราะมันต้องสุมกัน2 วัน2 คืนน่ะ ใส่ฟืนกัน2 วัน2
ใช่
คืนน่ะ
ไม่หยุดเลยนะอาจารย์
ไม่หยุดเลยนะ
อันนี้ขอ
จนกว่าสีผึ้งสำรอกสีผึ้งออกจนหมด
ใช้คำว่าสำรอกสีผึ้ง
ใช้สำรอกเผาสำรอกสีผึ้งออก
สำรอกมันดูฟังแล้วมันน่าเกลียดอาจารย์ แต่
มันจะเป็นน่าเกลียดตรงไหน
มันสำรอกออกมาอาจารย์
คำว่าสำรอกคือการเอาออก คำแปลของมัน คือการเอาออก
เออ เอาละโอเค ถามเป็นความรู้นิดนึงอาจารย์นะที่เราไปเห็นพระสวยๆเหลืองอลามเนี่ยเขาเอาทองมาปิดหรือว่าเอาสีพ่นนะอาจารย์
ฮะ แล้วแต่นะปัจจุบันนี้บางวัดเขาก็จะใช้ สีทองชั้นอย่างดีนะ
ยังดีฮะอาจารย์ยังดี
อย่างดีเลยล่ะค่อนข้างแพงหน่อย
แพงฮะ
นะใช้สีพ่นเอา
อืม
แต่โดยส่วนมากถ้าพุทธรูปองค์ไม่ใหญ่เท่าไหร่นักก็จะใช้ทองคำเปลว
ทองแปะ
แผ่นทองคำเปลวหรือที่เราเรียกกันว่ารอง 100% เนี่ยนะเอามาปิดเอา
อ๋อ
ปัจจุบันนี้มันไม่ไหวไง ทองมันแพงอ่ะ ก็คือมันตีมาจากทองแท่งนะ ทองคำแท้ๆนะ
อ๋อ
ทีนี้เมื่อทองมันขึ้นทองคำเปลวเนี่ยก็ต้องขึ้นตาม
อ๋อครับ
ถ้าพระองค์ใหญ่ก็ไม่ไหว แต่เดี๋ยวนี้มันจะมีทองวิทยาศาสตร์ที่ทำมาจากแผ่นทองแดง
ทองคำ เหมือนไหม
เหมือนมาก แล้วก็สวยด้วย
อืม อย่างนี้
แต่ทีนี้เราไม่รู้ว่าอายุการใช้งานน่ะมันจะได้สักเท่าไหร่
เราเอาน้ำหอมน้ำอบไปพรมไม่ได้นะ เขาจึงห้ามใช่ไหมอาจารย์
อ๋อมันก็ไม่เกี่ยวหรอก
ไม่เกี่ยวนะ
อืม มันก็ไม่เกี่ยวหรอกจริงๆแล้วอะ
ครับ อืม
แต่ปัจจุบันนี้มันก็อย่างว่าเนาะ ศาสนาพุทธไทยไม่เหมือนพุทธอื่นเขา
ครับ
กติกามันเยอะข้อห้ามมันเยอะ
ครับ
เออ หน่วยงานราชการเป็นเจ้าของไปแล้ว
อืม
มันไม่ใช่ของชาวบ้าน
ครับ
ต่อไปนี้ชาวบ้านจะยิ่งไม่มีสิทธิ์ นะ มันจะถูกริดรอนสิทธิ์ไปเรื่อย
ครับแต่ยังไงก็ตามนะครับอาจารย์
ๆอืม
วัดเทพทรงธรรมนะฮะพลาดไม่ได้เลย
ฮะ
นะครับ